ลบยี่สิบหกทั้งหมดยกกำลังสองมีค่าเท่าไหร่สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ ใช้สมบัติเลขยกกำลังที่ว่า a ยกกำลัง n เท่ากับลบ a ยกกำลัง n โดยที่ a เนี่ยเป็นจำนวนจริง ที่ ไม่เท่ากับศูนย์แล้วก็ n เนี่ยเป็น เลข คู่นะครับ ทำไมไม่เท่ากับศูนย์เพราะว่าศูนย์ยกกำลังอะไรมันก็ได้ศูนย์อยู่แล้ว โดยที่ไม่ใช่ศูนย์ยกกำลังศูนย์นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนั้นมันจะกลายเป็นไม่นิยาม เพราะฉะนั้น เราก็จะได้ออกมาเป็นลบยี่สิบหกทั้งหมดกำลังสองก็มีค่าเท่ากับยี่สิบหกยกกำลังสองนี่แหละครับ คิดเลขออกมาได้เป็นหกร้อยเจ็ดสิบหก ก็ตอบแบบนี้เลย ข้อต่อมาเป็นเลขยกกำลัง ก็ต้องจัดรูปแล้วก็แยกตัวประกอบนะครับ พจน์แรกเนี่ยห้ายกกำลังสามทั้งหมดยกกำลังลบหนึ่งกลายเป็นห้ายกกำลังลบสามก็เอาเลขชี้กำลังมาคูณกันนะครับ แล้วก็สามยกกำลังลบสองทั้งหมดยกกำลังสองก็กลายเป็นสามยกกำลังลบสี่ส่วนด้วยตัวส่วนหรือว่าตัวหารเนี่ยจะแยกตัวประกอบนะครับ สิบห้ายกกำลังลบสี่ก็กลายเป็นห้ายกกำลังลบสี่คูณสามยกกำลังลบสี่ ถ้าใครงงก็บอกว่าสิบห้าเนี่ยเกิดจากห้าคูณสามนะครับ มีเลขบางตัวตัดกันได้ก็จะตัดทิ้งไปก่อนเลยแบบนี้เราก็จะเหลือห้า ยกกำลังสามส่วนห้ายกกำลังลบสี่ตรงนี้ก็เอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับกลายเป็นห้ายกกำลังลบสามลบกับลบสี่ ก็คิดเลขออกมาได้เป็นห้ายกกำลังหนึ่งหรือก็คือห้านะครับ ข้อนี้ตอบแบบนี้ ต่อมาถามว่าลูกบาศก์ที่มีความยาวด้านละสองเมตรจะมีปริมาตรกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร ข้อนี้นะครับเปลี่ยนจากเมตร ให้กลายเป็นเซนติเมตร แล้วถ้าเกิดว่า อยากจะให้ ปริมาตรเนี่ยจากเมตรเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรก็ต้องไปยกกำลังสามทั้งสองข้างนะครับ กลายเป็นเมตรยกกำลังสาม เปลี่ยนให้กลายเป็นเซนติเมตรยกกำลังสามแบบนี้ แล้วก็ สองเมตรเนี่ย มันมีค่าเท่ากับสองคูณหนึ่งร้อย หรือก็คือสองร้อยเซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นปริมาตร V เนี่ย ก็หาจากการเอา ด้านคูณด้านคูณด้านก็คือสองร้อย คูณสองร้อยคูณสองร้อยนะครับ คิดเลขมาได้เป็นแปดแล้วก็ศูนย์อีกหกตัว หรือก็คือแปดล้านนะครับ ลูกบาศก์เซนติเมตร ข้อนี้ก็ตอบแบบนี้